สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแต่ปกป้องพวกพ้อง แล้วประยุทธ์บอกให้คนไทยล็อกดาวน์ตัวเองมันใช่หรือ เปิดทำงานวันแรกของปีฉลู ด้วยสถิติผู้ป่วยโควิดสูงสุดใหม่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ราย นับเป็นภาวะที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจ จิตตก ตึงเครียดอย่างหนักกันไปทั่วทั้งประเทศแน่นอนว่าตัวเลขที่พุ่งพรวดมาจากผลตรวจเชิงรุกแรงงานที่สมุทรสาคร และจากซูเปอร์สเปรดเดอร์เชื่อมโยงบ่อนพนัน โดยเฉพาะตัวการหลังมีแนวโน้มจะพบผู้ป่วยสูงขึ้นไปอีก จากบ่อนที่จันทบุรี ตราดที่ตามหลังบ่อนระยองมาติดๆ เรียกว่าสถานการณ์ด้านบุรพาของประเทศน่าเป็นห่วงที่สุดในเวลานี้ขณะที่กรุงเทพและปริมณฑลก็ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่นัก ว่าด้วยซูเปอร์สเปรดเดอร์จากบ่อนก็เป็นเช่นกัน ดังที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์โอภาสพุทธเจริญ หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย โพสต์เฟซบุ๊กเรียกว่าเป็น walking spreader รอบนี้คนไข้ไม่เหมือนเดิม มีทั้งปกปิดและไม่ให้ความร่วมมือ ไทม์ไลน์ไปไหนอย่างไรก็ไม่ยอมบอก แต่เมื่อเค้นไปเค้นมาถึงได้ยอมบอกว่าไปเล่นพนันที่บ่อนมา งานนี้ที่โควิดอาละวาดหนัก นั่นเพราะมีผีพนันเดินเพ่นพ่านไปทั่วนั่นเอง แล้วก็ถามกันต่อว่าผู้ติดเชื้อไปบ่อนที่ไหน ถ้าไม่ใช่ในกรุงเทพรับรู้กันดีว่ากรุงเทพมหานคร เมืองหลวงเรานี้ อุดมไปด้วยแหล่งอบายมุข โดยที่ยากจะปฏิเสธ แต่แทนที่ราชการจะขวนขวาย หาทางกำจัดบ่อน สืบเบาะแสและปราบปราม กลับมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลลุงตู่ ที่คุณก็รู้ว่าเป็นใคร กล้าพอที่จะปฏิเสธว่าไม่มีไม่มี กรุงเทพมหานคร ยังไงก็ไม่มีบ่อน เพราะมันผิดกฎหมายแถมยังเหน็บคุณหมอโอภาสออกสื่อด้วยว่าหากหมอรู้ว่าที่ไหนมีบ่อนก็ให้มาบอก กลายเป็นนาทีนี้หน้าที่ในการหาเบาะแสบ่อนเป็นหน้าที่ของหมอไปซะงั้น ต้องบอกว่าวันนี้สังคมตระหนักรู้ถึงพิษสงการคงอยู่ของบ่อนที่เป็นตัวการแพร่ระบาดรอบใหม่ อยากจะเห็นรัฐบาลโดยเฉพาะลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีสั่งการจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดและเร่งด่วน แต่จากการติดตามของสื่อและสังคมบนโลกโซเชียล กลับยังไม่เห็นอะไรที่คืบหน้าไปมากกว่าการเด้งตำรวจออกจากพื้นที่ที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติคล้ายๆกับเรื่องนี้เกิดขึ้นในสถานการณ์ปกติ ทั้งๆที่เวลานี้เป็นภาวะฉุกเฉิน หน้าสิ่วหน้าขวาน ประชาชนไม่ปลอดภัย และจะมีอีกกี่คนที่ติดเชื้อ และแพร่มาจากบ่อน บ่อนระยองที่ว่ากันว่ารู้ว่าเป็นของหลงจู้สมชายผ่านมาหลายวันจนถึงวันนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ บ่อนที่จันทบุรีหรือที่ตราดผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ยังมางุมมางาราขอเวลาตรวจสอบต่ออีกหลายวันนี่ไม่ต้องพูดถึงบ่อนในกรุงเทพที่แน่นอนว่ามีมากมายหลายแห่งที่ถูกชี้เป้าโดยหมอหรือโซเชียลก็ถูกตัดตอนไม่ยอมรับด้วยคำพูดของผู้มีอำนาจออกรับแทนแล้วว่าไม่มีประหนึ่งว่ามีนอกมีในอะไรกัน สิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้สังคมเชื่อกันว่าผลประโยชน์ของบ่อนกับเจ้าหน้าที่รัฐนั้นมีเอี่ยวเกี่ยวพันกันมานานล้วนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไม่ว่าจะสีเขียวหรือสีกากีอยู่ในวงจรอุบาทที่ฝังรากลึกมานานหากเจ้าหน้าที่รัฐไม่รู้เห็นเป็นใจหรี่ตาข้างหนึ่งบ่อนพนันย่อมไม่มีทางเปิดได้ส่วยที่ส่งก็ส่งกันเป็นทอดๆจากล่างขึ้นไประดับบนพื้นที่ที่มีบ่อนทำเงินสูงโดยเฉพาะนอกจากกรุงเทพมหานครว่ากันว่าระยองชลบุรีว่ากันว่าเดิมพันสูงถึงฤดูโยกย้ายก็วิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งกันมือหนักในวงราชการรู้ๆกันเพียงเพื่อให้ได้อยู่ในศูนย์กลางของผลประโยชน์บ่อนและแหล่งอบายมุขจะจ่ายหลักหลายสิบล้านหลายร้อยล้านก็คุ้มยิ่งยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ บ่อนเองก็พัฒนาไปไกล บ่อนถูกดีไซน์ในเชิงธุรกิจให้อยู่ร่วมกับชุมชนทั้งแบบอาศัยสถานที่ที่ตำรวจอ้างว่าสถานที่ลักลอบเล่นการพนันทั้งแบบแฟรนไชส์และเครือข่ายกระทั่งบ่อนออนไลน์มีให้เลือกได้ตามใจชอบเชื่อหรือไม่ว่าจากข่าวย้อนหลังไปไล่ดูได้ทุกพื้นที่ที่มีบ่อนถูกทลายและขัดแย้งผลประโยชน์มักเชื่อมโยงไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงอยู่เบื้องหลังบ่งบอกว่าเครือข่ายผลประโยชน์จากบ่อนนั้นฝังแน่นอยู่ในอำนาจรัฐเป็นอำนาจแฝง Deep State ที่มีอำนาจเหนือรัฐบาลมีอิทธิพลต่อแวดวงราชการอย่างลับๆเชื่อว่าลุงลุงที่เคยรับราชการมาย่อมรู้ไส้รู้ปัญหาดีแต่จากท่าทีที่ลุงลุงผู้มีอำนาจในรัฐบาลชุดนี้ปล่อยปัญหาให้คงอยู่ต่อไปคนก็ยิ่งคิดว่าลุงลุงทั้งหลายถือข้าง Deep State เหล่านี้ให้โอหังลำพองเบ่งบารมีต่อไปเป็นรัฐราชการที่เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐทำผิดก็แค่ออกคำสั่งย้ายลงดาบฟันปลาสิวปลาสร้อยให้ตายแทนบรรดาตัวใหญ่ตัวการเรียกว่าเอาแต่ปกป้องพวกพ้องกันเองแทนที่จะปกป้องประชาชน โควิดระบาดหนักรอบนี้ไม่น่าแปลกใจที่ประชาชนคับแค้นใจกว่าที่ผ่านมา พลันที่ลุงตู่พูดคำเว้าวอนอ้อนเรตติ้งว่าไม่อยากล็อกดาวน์ประเทศ แต่ขอให้คนไทยช่วยกันล็อกดาวน์ตัวเอง จึงไม่น่าแปลกใจที่โซเชียลจะก่นด่าไล่หลังว่า ฟังดูระคายหูสะเทือนใจประชาชน มากกว่าจะปลุกขวัญกำลังใจสู้ภัยกันในยามนี้เนื่องเพราะมันตอกย้ำว่าผู้นำรัฐราชการ ตัวจริงเสียงจริงอย่างลุงตู่กำลังปกป้องใครอยู่ และประชาชนร้านค้า ธุรกิจทำผิดอะไรจะให้ล็อกดาวน์ตัวเอง มันใช่หรือ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ